ถ้าพูดถึงงานคอนเสิร์ตและงานอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กกลางหรือใหญ่เนี่ยจะเป็นลำโพงรุ่นไหนไปไม่ได้เลยครับ JBL BRX สามร้อย Series ครับ ลำโพง JBL BRX สามร้อย Series นะครับเป็นลำโพง Line Array ที่ประกอบไปด้วย สอง ส่วนหลักๆนะครับก็คือ Mid High กับ Subwoofer นะครับแล้วก็การใช้งานเนี่ยจะมี สาม ประเภทหลักๆ ก็คือแบบ Ground Stack นั่นเองก็คือเอา Mid High เนี่ยวางบน sub ได้เลยนะครับหรือเป็นแบบ Pole Mount คือเอาเสาเนี่ยไปเสียบบน sub นะครับแล้วก็เอา Mid High เนี่ยตั้งบนเสาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็แบบสุดท้ายก็คือแขวนแบบ Line Array นั่นเองก็คือเอา Mid High เนี่ยไปแขวนบน truss แล้วก็ sub วางด้านล่างปกติทั่วไปเลยนะครับ ทีนี้เรามาว่ากันเรื่องของสเปคกันนิดนึงแล้วกันนะครับลำโพง Mid High เนี่ยครับจะมีชื่อรุ่นว่า BRX สามศูนย์แปด แอล เอ นะครับเป็นลำโพง Line Array ขนาด แปด นิ้ว Duo นะครับเสียงแหลมขนาด สาม นิ้ว มุมกระจายเสียงในแนวนอนเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ องศานะครับ Max เอส พี แอล จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ดี บี นะครับและน้ำหนักโดยรวมของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับในส่วนของ Subwoofer เนี่ยจะมีชื่อรุ่นว่า BRX สามสองห้า เอส พี นะครับเป็น Subwoofer ขนาด สิบห้า นิ้ว Duo นะครับ Max เอส พี แอล จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ดี บี ในตัวเขาเนี่ยจะ build amplifier เข้ามาถึง หก Channel ด้วยกันนะครับ Channel ละ หนึ่งพัน วัตต์ น้ำหนักโดยรวมของเขาจะอยู่ที่ แปดสิบหก กิโลกรัมนะครับ อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่แรกนะครับลำโพง BRX สามร้อย Series เนี่ยมี สาม ลักษณะการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Ground Stack แบบ Pole Mount แล้วก็ Line Array นะครับ ทีนี้เรามาดูการเชื่อมต่อแบบ Pole Mount และ Ground Stack นะครับ ให้ Dip Switch ไปที่ Input Y ตรงนี้นะครับ แล้วก็นำสัญญาณจาก Mixer มา หนึ่ง เส้นนะครับ เข้าที่ Input Top ตรงนี้นะครับ ด้านบน แล้วก็นำสายลำโพงมาขนาด สี่ คอ หัว เอ็น แอล สี่ เท่านั้นนะครับ ออกจาก Top A ไปเข้าลำโพงใบที่ หนึ่ง แล้วก็ลิงก์จาก หนึ่ง ไป สอง นะครับ แล้วก็ออกจาก Top B นะครับ เข้าลำโพงใบที่ สาม แล้วก็ลิงก์จาก สาม ไป สี่ แล้วก็แบบ Line Array นะครับ เราไปที่ Dip Switch ให้เป็น Dual Mode ก่อนนะครับ แล้วก็นำสัญญาณจาก Mixer มา สอง เส้นนะครับ เส้นหนึ่งเข้าที่ Input Top ด้านบนนะครับ อีกเส้นหนึ่งเข้าที่ Input Sub ด้านล่าง เพราะว่าเราจะได้ทำ Time Alignment ให้ระหว่าง Mid High กับ Subwoofer ได้นะครับ แล้วก็สายลำโพงเหมือนเดิมนะครับ สี่ คอหัว เอ็น แอล สี่ ออกจาก Top A ไปเข้าลำโพงใบที่ หนึ่ง ลิงก์จาก หนึ่ง ไป สอง นะครับ ออกจาก Top B ไปลำโพงใบที่ สาม แล้วก็ลิงก์จาก สาม ไป สี่ เท่านั้นเองนะครับ ลองทำกันดูนะครับ ในการ rigging ของลำโพง Mid High นะครับ ก็ง่ายมากๆนะครับ เป็นแบบ สาม จุดนะครับ สอง จุดแรกก็คือซ้ายขวาด้านหน้านะครับ แล้วก็จุดที่ สาม ก็คือด้านหลัง สามารถทำมุมองศาได้ตั้งแต่ ศูนย์ องศาไปจนถึง สิบสอง องศาเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว BRX สามร้อย Series นะครับง่ายทุก step เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ rigging การเชื่อมต่อแล้วก็การใช้งานในลักษณะต่างๆนะครับถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมตรงไหนเนี่ยติดต่อพวกเรามาได้นะครับที่ Facebook มหาจักรโปรนะครับหรือถ้าใครอยากทดสอบเสียงก็มาหาพวกเราได้ที่โชว์รูมมหาจักรทั่วประเทศนะครับในคลิปหน้าผมจะมีอะไรดีๆมาแนะนำโปรดติดตามแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ